ความรักคนมีคู่ ช่วงนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ คนกองที่หนึ่งนะ อืม ความรักคนมีคู่เหมือนว่าช่วงนี้จะมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันนะคะ มีสติให้มากนะ เวลาทำอะไรก็คิดและไตร่ตรองให้ดีนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจพูดอะไรไป อย่าให้หักหานน้ำใจหรือทำร้ายจิตใจกันนะคะ การแนะนำคือ เอ่อ ถ้ายังไม่สามารถพูดคุยกันได้ตรงๆ ให้หาคนกลางนะคะ มาช่วยคนที่รักและปรารถนาดีกับคุณทั้งคู่นะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนที่สนิทกันทั้งสองฝ่ายก็ได้นะ แล้วก็ ให้แนะนำว่า อืม ถ้าอยากไปต่อก็อย่ามัวแต่ลังเลนะ โอเคค่ะ ต่อไปคนกองที่สองนะคะ ความรักคนมีคู่นะ จริงๆแล้วคนกองที่หนึ่งน่ะ ที่ผ่านมามันก็ดีนะ เหมือนแบบว่าคุณผจญแล้วก็ผ่านอะไรมาด้วยกันมาระดับหนึ่งแล้วอะ ก็คิดพิจารณาให้ดีนะ ยอมกันบ้างก็ได้นะ คนกองที่สองนะคะ ความรักคนกองที่สอง คนมีคู่ คนมีคู่ มีกระดกลิ้นด้วย ความรักคนกองที่สองนะคะ สำหรับคนมีคู่เท่านั้นนะ โอ้โห อืม คนกองที่หนึ่งแอบมาดูอีกแล้ว ไพ่ซ้ำขึ้น ไพ่มีตั้งเจ็ดสิบแปดใบนะ โอเค คนกองที่สอง โอ้แล้วเนาะ อืม ดูเหมือนว่าช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างแบบว่าแบกรับภาระอะไร หรือไม่ก็ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแบกรับอะไรอยู่ หรืออาจจะเป็นคุณทั้งสองท่านเลยนะ ทั้งสองฝ่ายได้เลย คือต่างฝ่ายต่างแบบไม่ยอมกัน แล้วก็แต่ทั้งคู่อ่ะมีความคิดแล้วก็มีความเครียดด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยนะ ก็ให้หันกลับเข้ามา ถ้าทำได้นะ อืม อย่ามีอีโก้ต่อกันนะ ลดลาวาศอกบ้างก็ได้นะ คนหนึ่งเย็น ก็คนหนึ่งร้อน <laughs> ถ้าคนหนึ่งร้อน คนหนึ่งต้องเย็นนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ชั่งใจให้มากว่าถ้าพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ย พิจารณาดูให้ดีว่าสิ่งนั้นน่ะจะไปทำร้ายจิตใจหรือว่ามีผลยังไงนะ ทั้งตัวเรา ครอบครัวเราหรือว่าตัวเขาด้วยอะไรนะ คิดจะทำอะไรหรือว่าอะไรเงี้ย คิดถึงเอฟเฟกต์ที่จะตามมาภายหลังด้วย อย่าใช้แต่อารมณ์ แล้วก็ เนี่ยแหละ เปิดใจรับฟังกันและกันนะคะ นะ แล้วก็เรื่องที่คิดมากกังวลไปบางทีอาจจะเป็นเราคิดไปเองก็ได้ มีอะไรก็หันมาปรับความเข้าใจพูดคุยกันดีๆนะคะ ขอให้สำเร็จสมหวังนะ ถ้าสมมติว่าทำตามแล้วจะเป็นยังไงคะ สองใบโอ้ยจะกลับมาดีกันรักกันนะคะ ก็อย่าทอดทิ้งกัน แล้วก็มีอะไรก็หันมาคุยกันนะคะ อย่าปล่อยให้อีกคนต้องเผชิญอะไรอยู่คนเดียวแล้วก็หนาวเหน็บนะ ใส่ใจกันเมตตากันให้มากนะคะ สาธุค่ะ